ค่ะอ่ะ คราวนี้มาต่อกันที่เรื่องราวดีๆของคนนี้เหมือนกันของดีเจมะตูมต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวคือแบบควักเงินก้อนใหญ่ก้อนสุดท้ายของชีวิตเลยนะพี่ทันเพื่อซื้อบ้านหรูราคา
อืม
ยี่สิบสอง ล้านบาท
เออ
ซึ่งบ้านหลังนี้คือเป็น feel เหมือนทาวน์โฮมเลยพี่ทันแบบดูอยู่แล้วเหมือน
จ้ะ
feel อยู่กับอยู่โรงแรมเขาบอกเนาะแล้วก็ความพิเศษของทาวน์โฮมหลังนี้ก็คือบ้านทุกหลังในหมู่บ้านเนี่ยผ่านการดูดวงและฮวงจุ้ยมาหมดแล้วเรียกว่ารั้วบ้านไม่ต้องมีศาลศาลศาลเจ้าที่ก็ไม่ต้อง
อืมอืม อา เออ
เออเพราะว่าผ่านทุกอย่างแถมข้างหน้าบ้านนะมีแบบ feel ประมาณแบบแผ่นเงินแผ่นทองแปะด้วยนะก็คือเหมือน feel แบบเงินทองไหลมาเทเทมาอย่างเงี้ยพี่ทันแน่นอนว่าเขาบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้มาเกือบหนึ่งปีแล้วพี่ทันแต่ว่าความปังนี่อย่างที่บอกว่าปังตั้งแต่แบบแค่เข้าไปดูบ้านยังไม่ได้ซื้อคือแค่ยืนเฉยๆดูนู่นดูนี่หนึ่งชั่วโมงมีงานโทรเข้ามาเลยสามงาน
อืม อื ม ๆ อา อืมๆ อืม
ก็เลยแบบอย่างที่เจ้าเกริ่นไปก่อนนี้ว่าคือรู้สึกเลยว่าเจ้าที่เลือกฉันแล้วฉันต้องจองบ้านหลังนี้ซื้อหลังนี้แหละนะคะล่าสุดนี่ดีเจมะตูมนะคะแบบมาสวัสดีปีใหม่ดาราเดลี่ของเราแล้วก็พากับดีเจนิวเจนทั้งหมดมาด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปฟังประเด็นนี้จากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
อื มๆ อา จ้ะ
เย้ มีบ้านสักทีเป็นหนี้แล้วโว้ย <laughs> จริงๆอ่ะตุมเจตนาคือตั้งใจซื้อบ้านให้คุณแม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทีนี้เรามีช่องเราเพิ่งทำช่องเราอ่ะเมื่อแบบไม่ถึงปีเราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราทำแบบ home tour ไปด้วยเลยจะมีคนดูไหมนะ ตอนแรกลองซาวเสียงก่อนปรากฏว่าคนอยากดูเยอะมากอะไรเงี้ย เพราะว่าตุมก็ไม่เคยแบบทำ home tour มาก่อนเลยครับ ได้แต่แบบอาศัยครูพักลักจำดูจากคนนู้นคนนี้เขาทำกันก็เลยสุดท้ายกลายมาเป็น home tour อี พี หนึ่งนะครับ กระแสตอบรับดีมาก ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้รอติดตาม อี พี สอง ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอ on air ต้นปีหน้า จริง ๆ ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าตุมซื้อบ้านตัวอย่างที่มันตกแต่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือใช้เงินเก็บก้อนสุดท้ายแหละ เอาไปวางดาวน์มัดจำไว้แล้วก็ผ่อนรายเดือนโดยดอกเบี้ยที่น้อยมาก คือจริง ๆ โชคดีที่เรามี connection อยู่บ้างที่จะช่วยทำให้มันถูกที่สุด เพราะว่าคือเมื่อก่อนเราเคยคิดว่าเราต้องอลังการ เข้าใจว่าบ้านต้องใหญ่ทุกอย่างต้อง luxury ต้องหรูแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราเอจขึ้นมาหมายถึงอายุมาอีกระดับหนึ่งเนี้ยมันก็กลับมองว่าเราควรได้บ้านที่มัน timeless ที่มันไม่ต้องแต่งไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะ แล้วก็อยู่แบบระยะยาว เพราะฉะนั้นในบ้านมะตูมมันจะกลายเป็นทุกอย่างถูกไปหมดครับ คือพอเราเกิดมาเป็นดีเจมะตูมที่ไม่เคยเชื่ออะไรพวกนี้มาก่อนเลย แล้วก็ชีวิตเราก็คือขึ้นลงลงมาตลอดจนกระทั่งเราได้มาใกล้ชิดกับคุณดีเจมดดำ <laughs> เขาก็เลยเปิดโลกการมูเตให้เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยตุ๊กก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆการมูเตมันเป็นอะไรที่จับต้องได้เหมือนกันนะ มันก็คือทิศทางไฟทิศทางลมหลักฮวงจุ้ยต่างๆ คือก็โชคดีที่พอบ้านตุมเสร็จแล้วแม่มดดำก็มาดูเลย มาดูให้ด้วย ว่าเอ้ยอันนี้ห้องพระอย่างนี้ดีนะ อันนี้ดีอะไรเงี้ยต้องขอบคุณผู้ใหญ่หลาย ๆ คนอีกเยอะแยะมากมายเลยครับในวงการด้วยนอกวงการด้วย บ้านตุมเลยกลายเป็นทุกจุดเกี่ยวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยเกี่ยวกับมูเตลูทั้งสิ้นทุกจุดเลยครับผมวันที่เราไปดูครั้งแรกอะครับยังไม่ได้จองอะ Confirm งาน สาม งานเลยอะตุมอยู่ตุมอยู่ในบ้านตัวอย่างแค่ หนึ่ง ชั่วโมงอะครับแต่ว่างานติดต่อแล้วมา confirm งานเรา สาม งานอะเงินจองบ้านอะมันต้องแสนหนึ่งใช่ไหมครับแต่ตุมเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นอะไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงอะรายได้เราเข้ามาเกินสิ่งที่เราต้องจองเราก็เลยรู้สึกว่า <gasps> เจ้าที่เลือกฉันแล้ว คือบ้านตุมคือเป็นเลขศูนย์เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่เดินทาง แต่ว่าก็จะแบบปังมากอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเรื่องจริง เพราะว่าตั้งแต่ตุมอยู่เข้ามาอยู่บ้านหลังเนี้ยตุมเดินทางไปไม่ต่างจังหวัดก็ต่างประเทศน่ะต่อเดือนน่ะไม่ต่ำกว่าสองครั้งโอ้เยอะฮะเยอะเยอะมากครับเพราะว่าพอเราเป็นเจ้าของบ้านเองอะไรอย่างเงี้ยการใช้ชีวิตมันก็เปลี่ยนเรากลายเป็นคนที่ติดบ้านมากขึ้น เพราะว่าตอนเราอยู่คอนโดเราเลี้ยงน้องหมาไม่ได้ พอเรามีบ้านเรามีลูกอีกสองชีวิตเลยอ่ะมันก็จะทำให้เราไปปาร์ตี้ยันเช้าก็ไม่ได้แล้วลูกกินข้าวยังไงอ่ะนอนยังไงอ่ะใครเก็บอึอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นแบบภาระมันมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งพอบ้านหลังเนี้ยมันอยู่กับคุณแม่ด้วยครับจะเข้าจะออกก็ต้องเกรงใจคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไลฟ์สไตล์มันก็เปลี่ยนไปก็คือเมื่อก่อนแบบเที่ยงคืนออกไปเที่ยวทุกวันนี้เที่ยงคืนต้องกลับบ้านสลับกันครับไม่กล้าพูดแบบนั้นเพราะว่าเราไม่อยาก take credit ว่าแบบว่าอ๋อผ้าเหลืองเปลี่ยนฉันจ้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ตุมก็ยังเป็นคนที่โหวกเวกโวยวายตลกปกฮาเล่นกับทุกคนเหมือนเดิมนะครับตุมไม่ได้บอกว่าการไปบวชมาเดือนนึงแล้วเปลี่ยนให้คนอายุโหอยู่มาสามสิบกว่าปีบวชหนึ่งเดือนเปลี่ยนไปอีกคนนึงมันก็ไม่ใช่อะครับแต่ว่าเพียงแค่ก่อนจะพูดจะเล่นจะอะไรคุยหรืออะไรก็แล้วแต่เราคิดมากขึ้นใส่ใจรายละเอียดรอบๆข้างเรามากขึ้นเท่านั้นเองจะไม่กล้าบอกว่าตัวเองเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นไหมคุณต้องถามจากทีมงานเราเองว่าตุมเปลี่ยนไปให้มากแค่ไหนเท่านั้นเอง